พญาวานรหรือว่านง็อก สมุนไพรเวียดนาม แต่เป็นสมุนไพรในสวนหลังบ้านครับ สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้บ้านไร่ใจพอเพียง ขอแนะนำสมุนไพรที่ปลูกไว้ในสวนว่านพญาวานรครับ อันดับที่ ห้าสิบหก ก่อนรับชมฝากกดติดตามด้วยครับ รวบรวมจากข้อมูลสมุนไพรเวียดนาม บทแปลจากเอกสารครับ พญาวานรหรือว่านง็อก มีสรรพคุณหลักๆดังนี้ หนึ่ง แก้ความดันโลหิตสูง สอง แก้โรคกระเพาะอาหาร แก้ไข้หวัด สาม แก้โรคเลือดออกในลำไส้ แก้ปวดเมื่อยตามร่างกาย สี่ แก้โรคตับอักเสบ แก้โรคท้องร่วง ห้า แก้โรคข้ออักเสบ ลำคออักเสบ หก แก้โรคมะเร็งปอด แก้โรคตาทุกชนิด เช่นตาแดง ตาต้อ ตาห่อเลือดครับ พี่น้องก็ควรหามาปลูกไว้นะครับ ว่านดีมีประโยชน์ครับ อย่าลืมกดติดตามไว้จะมีคลิปตอนต่อไปให้รับชมครับ